เอาอะไรมาเล่นอีกแล้วคะลูกอะไรเนี่ยไปเอาท่ออะไรมาเล่นฮะ
ป๊อปคู ไม่ใช่มันคือป๊อปคูยืดได้
ยืดได้ไหนยืดยังไงยืดให้ดูหน่อยสิ
เอาสีอะไร
เอาสีม่วงเลยที่สีม่วงสีม่วง
อันนี้เหรอนี้
ไหม
เอานิดเดียวหรือว่าเอาเยอะ
เยอะดูที่ยืดได้อุ้ยเสียงดังยาวเลยอุ้ยอ้าวยืดเยอะเกินไปแล้วหดได้ยังไงหดได้หรือเปล่าค่อยๆโอ้ย โอ้ค่ะระวังด้วยลูกโอ้ กลับเป็นเหมือนเดิมได้เลยเอาอุ้ย
ๆไปดูนะ
อ๋อมันต่อได้ด้วย
ได้ได้
ต่อต่อให้ยาวโอเค
ต่อให้หมดเลย
อ่ะ อุ้ย ยาวมากอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหยาวมากแล้วเราจะหดได้ไหมลูกหดให้ดูหน่อยอ่าหด
เป็นวงกลมหรือว่าหดอย่างเดียว
เอาเป็นวงกลมเลยมาต่อเป็นวงกลมเลย
เอาหดแล้วก็เป็นวงกลมใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
โอเค
อืม โอเค
ได้
เอาหดแล้วเหลือนิดเดียวเลยนะ
แต่ถ้ายิ่งยาวมากเลย
ใช่ อืมเอามาต่อเป็นวงกลมดูสิได้ไหมมาต่อได้ไหมเออของคอเลยโอเคเท่ไปเลยโอเคค่ะสวยมาก
เอาแบบ